ผู้ชายไทยสมัยก่อนมีร่างกายสูงกำยำตัวใหญ่อะจริงหรือไม่พี่ ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีหลักฐานอยู่ที่หนึ่งคือวัดขุนแผน
วัดป่าเลไล
ใช่ไหมแล้วเขามีเรื่องเล่าอะค่ะพี่ว่าแบบประตูที่สูงแบบนั้นนะคะก็คือ
เพื่อให้คน
ใช่เป็นสูงเท่ากับจำนวน
เออ
ถ้าตามหลักฐานประวัติศาสตร์ที่เคยเห็นสมัยก่อนนะคือโครงกระดูกของคนสมัยก่อนก็มีโครงใหญ่ก็เห็นอยู่
ค่ะ อืม แต่ไม่รู้ว่าจะใหญ่ถึง2 เมตร3 เมตรไหม
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่พม่า <laughs> ที่พม่าที่เขาจะพูดกันว่า
อ่ะที่พม่าใหญ่ไหมอ่ะโยนไปที่พม่า
ที่พม่าใหญ่ไหม
ผมว่าน่าจะใหญ่
สมัยก่อนนะ
อนอยทา
อ่ะฮะ
จันซิตา แล้วก็มณีสันดา ตอนที่จันซิตาไปรับมณีสันดามา ก็มีความผูกพันกันที่ว่ามาช่างกระทองแล้วมณีสันดาหนักกว่า
อืม
ที่ว่าอนอยทาเอาหอกพุ่งก็ไปโดนเชือก แล้วทีนี้ดึงหอกแล้วก็วิ่งหนีไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าอนอยทากระโดดอย่างนี้อ่ะฝ่าเท้าเขาอ่ะณปัจจุบันนี้เขายังมีล้อมรอบไปอยู่นะรอยเท้า
รอย
อ่ะฮะ
ที่เขาเหยียบก็แบบจะเป็นเกือบ
รอย
อืม
สองศอก
อืม
อันนี้แท้หรือไม่แท้เราก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวนะ ตอนโดดอาจจะลื่นหรือเปล่า
ค่ะ
จะลงท่านี้เฮ้ย
มันก็เลยทำให้ยาว
ยาวไปเนี่ย